ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับผมนี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.สะเดาชุดสืบสวนสภ.นาทวีและก็ฝ่ายปกครองอำเภอสะเดาไปจับกุมเอ็มธวัชชัยอายุสามสิบเอ็ดปีเมื่อกลางดึกเมื่อคืนนี้ครับตอนที่กำลังนอนหลับอยู่ที่ศาลาวัดหัวถนนที่ตำบลปริกอำเภอสะเดาเดี๋ยวไปฟังเสียงน้องอ้อมของเราถามไม่ฟังครับเสียงนี้ไม่มีผู้ต้องหาคนไหนกล้าปฏิเสธรับหมด
พี่บ่าว พี่บ่าว
ต้นก่อน
มาในหน้าวี่หนูเหรอ ตึงเอ็นมานี่โลจักใครอ่ะ
ก็มาแล้วก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
ฮะ มาเรื่อยๆตึงรถยังน้ำมันไหม
ก็ น้ำมันเกเกเลยครับ
อ๋อน้ำมันเกเม็น อืมเราเสพยาไหม
ก็หลายวัน
อ๋อไล่วันเหลียว ตึงเราไปหลักกล้องก็ตามอะไรนี่
กันเนี้ยกันเลย ไม่ไม่ใช่ครับ แน่ใจ
เมื่อวานเพราะว่าเราเอารถมาถึงเราผ่อนมานี่เลยเหรอพี่บ่าว ผ่อนมานี่เลยเหรอมาเลยๆนี่ไม่ได้โหลดจากใครเลยนี่เหรอ อ๋อ เมื่อวานเมื่อวานไม่ไปเอารถเขามา หรือว่าวันไหน
สามสี่วัน
สามสี่วันเหลียวอืม เดี๋ยวถึงก่อนหน้านั้นนั่นโยโยไหนอะอยู่อยู่ที่วัดนี่เหรอ หรือว่าโยงไหนไปเรื่อยๆอ๋อไปไหนมามั่ง
ก็ไปเรื่อยๆ ก็หยุดปักตามวัดปะเนี่ย
อ๋อ หยุดพักตามวัด
ไม่ไม่มีที่โยมรักเลย
อืมเดี๋ยวถึงเราคิดเราคิดปลือตอนนั้นเราไปหลักรถก่อน
ก็ขี้การเดินเลย
อ๋อกี่การเดินไม่เลยถึงพี่บ่าวเดินมาจ้างไหนอะตีนวล
ก็เรื่องที่ก็เดินมาฐานี้ถึงก็เดินลับไปนู่น
อืม
<laughs> ตอบง่ายๆไม่ต้องคิดมากขี้คลานเดินอย่าว่าแต่ผู้ต้องหาผัวยังไม่กล้าเลยครับเสียงนี้ <laughs> คือเรื่องมันเป็นแบบนี้นะครับเอ็มธวัชชัยซึ่งเพิ่งพ้นโทษออกมาไม่นานครับในคดีลักทรัพย์และก็เร่ร่อนไปเรื่อยครับอาศัยนอนตามวัดล่าสุดก็ไปพักไปกินข้าวก้นบาตรอยู่ที่วัดปลักหนูที่อำเภอนาทวีครับแล้วก็ไปลักรถเครื่องของชาวบ้านที่มาทำบุญที่วัดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานี่นี่นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดตอนขับรถหนีนะครับแล้วก็ภาพจากโซเชียลที่ประกาศล่าตัวก็ขับมาเรื่อยๆครับจากอำเภอนาทวีมาอำเภอสะเดาเพราะว่าบ้านเดิมนี่เป็นคนตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาครับก็แวะที่วัดวังปริงทีหนึ่งแล้วครับขอข้าวกินขอเงินพระห้าสิบบาทบอกว่าเอาไปเติมน้ำมันขับรถกลับบ้านและเมื่อวันนี้ก็มาแวะที่วัดหัวถนนแห่งนี้ครับมาขอข้าวกินนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดตอนมาขอกินข้าวนะครับแล้วก็ทำว่าช่วยกวาดวัดกวาดไรให้มันเนียนๆไปครับ แล้วก็นอนพักค้างคืนที่ศาลาวัดมันซะเลยครับ พระก็สงสัยสิครับ ใครล่ะบ่าวนี้ไม่อ่อนเห็นอยู่ๆก็มากินข้าวมานอนในวัด ก็แจ้งให้ตำรวจสภ.สะเดาให้ไปช่วยตรวจสอบครับ พอเห็นหน้าเห็นรถก็รู้เลยคนนี้โจรลักรถ แล้วก็พาตัวกลับไปที่สภ.นาทวีดำเนินคดีนะครับ ในข้อหาลักทรัพย์หรือรับของโจร ก็น่าเห็นดูครับทรงนี้น่าจะแก้ยากแล้ว น่าจะเลี้ยวหัวกลับมายากแล้ว น่าจะเข้าเข้าออกออกอยู่แบบนี้แล้วล่ะครับ
ไม่ไม่รู้เลย